ในที่สุดเราก็มาถึงญี่ปุ่นแล้ว เรากำลังทำการต่อเครื่องครับจากนาริตะ ด้วยสายการบินภายในประเทศของ ANA ไปยัง สนามบินชิโตเซะ ที่ฮอกไกโดครับ บินกับ Air Asia X ด้วย Business Class Flat Bed เป็นไงครับ
ดีค่ะ หลับสบาย
เฮ้ย
<laughs> อ่าได้ลองเหยียด
อ่าสบายสุดคือเหยียดขาแล้วก็มันเป็นคอกส่วนตัวของใครของมัน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องมาคอยระวัง แล้วก็อยากเข้าห้องน้ำตอนไหนเข้าสบายมาก ลองดูสักครั้งแล้วจะติดใจครับ สำหรับการมาซัปโปโรนะครับมันจะมีอยู่สองวิธีใหญ่ๆก็คือมาด้วยรถไฟชินคังเซ็นหรือว่ามาด้วยเครื่องบินซึ่งทั้งสองกรณีนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายต่างกันน้อยมากดังนั้นมันขึ้นอยู่กับเราแล้วครับว่าอยากจะมาด้วยวิธีการไหนซึ่งวิธีการถ้ามาด้วยชินคังเซ็นก็จะใช้เวลาในการที่จะต้องไป นั่งบนรถนานหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดมาเครื่องบินก็ต้องไปเดินทางไปสนามบินไปเช็คอินล่วงหน้านั่งรอขึ้นเครื่อง แล้วก็ขึ้นเครื่องเสร็จก็ต้องนั่งจากสนามบินเข้ามาในเมือง เรียกว่าเอาจริงๆแล้วใช้เวลาไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แต่เนื่องจากวันนี้ครับเราเหนื่อยในการนั่งเครื่องมาจากเมืองไทยแล้วก็เลยเลือกวิธีการ นั่งเครื่องบินต่อครับจากนาริตะมาที่ สนามบินชิโตเซะ แล้วก็นั่งรถไฟเข้ามาใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเข้ามาถึงสถานีซัปโปโรแล้วก็เดินต่อมาจนถึงโรงแรมที่พักอยู่ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สิบห้า นาทีนานหน่อยเพราะว่าเดินดูของไปเรื่อยเปื่อย ทีนี้วิธีในการมานะครับปกติแล้วถ้าเกิดมาเครื่องบิน ในราคาถูกครับก็จะมีพวกเอ่อ Jetstar Vanilla Airlines หรือว่าสายการบินที่ฟังแล้วไม่รู้จักชื่อ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทต่อหนึ่งเที่ยว แต่ถ้าเกิดมาด้วย ANA หรือ Japan Airlines ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อหนึ่งเที่ยวนั่นคือขั้นต้น แต่เนื่องจากว่าครับ ในการญี่ปุ่นเขาค่อนข้างให้ เรียกอะไรฮะชักจูงคนต่างชาติให้มาเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งซัปโปโรซึ่งมีคนมาเที่ยวน้อย เมื่อถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในเว็บไซต์จองตั๋วเครื่องบินทั่วๆไปเช่น Sky Search อะไรก็แล้วแต่ราคาจะเป็นราคาปกติครับคือประมาณเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าพัน แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปในเว็บไซต์ของ ANA เลยแล้วเขาจับได้ว่าคุณเป็นคุณเปิดเข้าเว็บไซต์จากเมืองนอก ผลก็คือเขาจะเข้าใจว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยว และผลของการเป็นนักท่องเที่ยวนั้นก็คือเขาจะให้ราคา เป็นราคานักท่องเที่ยวครับซึ่งครั้งนี้ผมมาในราคารวมภาษีสนามบินรวมแวตรวมทุกอย่างแล้วในราคา สามพันแปดร้อยสิบ บาท สามพันแปดร้อยสิบ บาทครับ ต่อหนึ่งเที่ยวซึ่งราคาเท่าๆกับพวก low cost airline เลยแต่ว่าเป็น ANA ครับโอ้โห โดยที่เขามีข้อเอ่อเงื่อนไขอย่างนี้ครับว่าคุณจะต้องเป็นคนต่างชาติที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามา ถ้าเป็นคนต่างชาติที่อยู่ในญี่ปุ่นอยู่แล้วราคานี้ซื้อไม่ได้ เขาจะขอดูพาสปอร์ตครับ ดูตราประทับและที่สำคัญเขาขอดูตั๋วเครื่องบินที่คุณเพิ่งบินเข้ามานั่นเองดังนั้นอย่างผมบินเข้ามาปุ๊บเขาจะดูตั๋วเลยโอเคตั๋วเพิ่งลง แล้วก็เพิ่งมีพาสปอร์ตเพิ่งตีตามาแสดงว่าคุณเป็นคนต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาจริงสามารถใช้สิทธิ์นี้ครับ สามพันแปดร้อยสิบ บาทนั่ง ANA ในราคา low cost airline เป็นไงครับบอกแล้วมากับผมเนี่ยเรามาแบบว่า high class ครับแต่ low cost
ที่แรกนะคะวันนี้แอร์จะกินข้าวหน้าชาชูนะคะ ก็เลยสั่งข้าวหน้าชาชูไปแล้วก็สั่งราเมงให้สามีนะคะ ปรากฏว่า ราเมงแบบนี้นะคะน่าน่ากินมากเลยแต่ข้าวชาชูแต่ว่าถ้วยกระจิ๋วหนึ่ง
คือร้านนี้เนี่ย ซุปเข้มข้น ไม่เค็มเกินไป แล้วก็ไม่มันเกินไป แต่เส้นที่นี่เนี่ยจะเน้นเป็นเส้นที่ออกออกแนวแข็งนิดนึง คือญี่ปุ่นเนี่ยจะมีประเภทเส้นแข็งเส้นกลางเส้นนิ่ม ร้านนี้ไปออกแนวเส้นแข็งครับ มันจะกรุบกรุบหนุบหนุบมากกว่าปกติถ้าใครชอบออกแนวแบบนั้นก็ ร้านนี้เหมาะ แล้วใครชอบเส้นนิ่มๆ ผมว่าอย่าเข้าร้านนี้ครับเดี๋ยวจะไม่ชอบเอา ข้อควรระวังอีกหนึ่งเรื่องครับในการจองตั๋วเครื่องบินผ่านพวก Agoda หรือว่า Booking dot com เพราะว่าในนั้นนั้นเขาจะตั้งค่า default เอาไว้หรือค่ามาตรฐานเอาไว้ว่าจองสำหรับผู้ใหญ่หนึ่งคน แล้วเวลาที่คุณ search เข้าเข้าออกออกโรงแรมนั้นโรงแรมนี้โรงแรมนั้นอ่ะกดเข้าไปสองคนเช็คราคาเข้าไปโรงแรมใหม่อ่ะเข้าไปบางทีเราลืมไปเปลี่ยนตัวเลขครับตัวเลขยังเป็นหนึ่งคนอยู่เช่นครั้งนี้ผมพลาด เอ่อจองไปในที่เป็น adult หนึ่งคือผู้ใหญ่หนึ่งคน ก็ได้ราคามาจ่ายเงินไปเรียบร้อย ก็เลยต้องมาแจ้งกับทางโรงแรมว่าผมจองผิด ก็เลยต้องมาจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ซึ่งค่าใช้จ่ายที่ผมจ่ายเพิ่มขึ้นนั้นอยู่ที่คืนละ ประมาณพันบาท อยู่ สาม คืนก็ตกประมาณเพิ่มขึ้น สามพัน บาท ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวเลขอะไร เอ่อมากมาย เพียงแต่คงต้องบอกเอาไว้ว่าเวลาจองระวังให้ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณจองพลาดไม่ใช่เรื่องเดือดร้อนครับ ไม่ใช่ถึงขนาดว่าคุณต้องยกเลิกหรือ cancel การจอง ก็แค่มาบอกเขาว่าคุณพลาด ซึ่งคุณไม่ใช่คนแรกแน่นอน แล้วผมก็ไม่ใช่คนแรกที่พลาด ก็แค่บอกเขาว่าจองพลาด แล้วเดี๋ยวเขาก็จะคิดตังค์เพิ่มเป็นเรื่องธรรมชาติครับ
โรงแรมนี้เพิ่งเปิดได้สักสองอาทิตย์ครับ ตอนจองเนี่ยรูปใน Agoda ยังเป็นรูประหว่างก่อสร้างจองแบบเสียวๆครับ แต่ก็มั่นใจว่าญี่ปุ่นไม่น่าจะโกงกัน เปิดแล้วสวยดีใหม่มาก
เรียกว่าโรงแรม standard ครับ
เอ้ยสะอาดมาก
สะอาด สะอาด เพราะว่าใหม่มาก
ใหม่มาก
เพราะเพิ่งเปิดมาได้
สองอาทิตย์
สองสัปดาห์ เพราะฉะนั้นก็สะอาดไหมสะอาดแน่ๆ ใหม่ไหมใหม่โคตรๆ แต่ถามว่าหรูหราอลังการขนาดนั้นไหมก็เลยบอกว่า ไม่เนาะกับราคาขนาดนี้ ก็ต้องบอกว่าเตียงนะครับ ใหญ่ไหมใหญ่นะ ดูจากวิดีโอแล้วอาจจะดูไม่ใหญ่ มันเป็นเตียงเรียกว่าเตียง queen size ก็ได้ เพราะถ้าเป็นปกติแล้วครับ เป็นปกติที่เป็นห้องเตียง ห้องเตียงเดี่ยวเนาะที่นอนสองคนถ้าเรียกห้อง เออห้อง double เนี่ย ห้อง double เนี่ยก็จะเป็นเตียงไซส์นี้ครับหนึ่งเตียงครับแล้วนอนสองคน แต่ที่นี่ครับให้เตียงไซส์นี้สองเตียง ถือว่าใหญ่ไหมใหญ่แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นการดีไซน์ที่ดีมากนั่นคือ ห้องนี้ เป็นห้อง อาบน้ำ ชัดเจนมากว่าเป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งครับ นี่ ส้วมครับส้วมล้วนๆ ซึ่งดีครับตอนเช้าคนหนึ่งมา ปลดปล่อยอีกคนหนึ่งอาบน้ำก็จะสามารถทำให้ ห้องน้ำนั้นถูกใช้ร่วมกันได้ น่าสนใจ น่าไปปรับใช้ที่บ้านเหมือนกัน ส่วนราคาครับ หลายคนอาจจะอยากรู้ ราคาโรงแรมนี้อยู่ที่ สาม คืนครับ รวมทั้งค่าแวตค่าแท็กทุกอย่างแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทต่อ สาม คืน ก็ถ้ารวมกับเมื่อกี้ที่จ่ายเพิ่มไปประมาณ สามพัน บาท ก็ตกอยู่ประมาณ ประมาณ สองหมื่น ต่อ สาม คืน ก็ตกคืนละเท่าไหร่ หกพัน กว่าบาท ก็ถือว่าแพงไหม ไม่ถูกครับ ถือว่าไม่ได้ถูก ไม่ได้เป็นโรงแรมแบบว่า เอ่อ ถูกมาก เพราะว่าถ้าเป็นโรงแรมถูกๆเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สามถึง สามพัน สามถึงสี่พัน บาท แล้วถ้าเกิดไปแพงเลยก็จะมีตั้งแต่ แปดพัน อัพ ซึ่งของเราก็ถือว่าเราที่ว่าครับ เราเป็น High Class แต่ Low Cost ของใหม่สวยสะอาด แล้วก็อยู่ใกล้ที่ท่องเที่ยว ในราคาที่ไม่ถูกจนกลายเป็นโรงแรมเก่าๆ ถ้าสนใจก็ลองดูได้ครับ